สำนักงานสกรประจำจังหวัดยะลา ภายใต้การบริหารงานของนางนยนาจำเนียน ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดยะลา และนางสาววิรวรรณมูลจันที รองผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดยะลา พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดทั้ง เก้า แห่ง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามนโยบายเรียนดี มีความสุข ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปได้ดังนี้
นโยบายที่ หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาและต่อยอดวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการสร้างการรับรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา ว พี เอ โดยมีครูที่ยื่นขอมีวิทยาฐานะ ว พี เอ แล้วจำนวน สี่สิบเก้า คน ผ่านแล้วจำนวน สามสิบหก คน ย้ายครูและบุคลากรทางการศึกษาคืนถิ่น กลับภูมิลำเนา ด้วยความโปร่งใส ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้ระบบการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Teacher Rotation System โดยมีครูขอยื่นเข้าระบบแล้วจำนวน สาม คน พัฒนาและต่อยอดการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ และเห็นผลเป็นรูปธรรม มีการประชาสัมพันธ์ให้ครูลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูของกระทรวงศึกษาธิการ สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการวางแผนการใช้เงินและการเก็บออมเงินให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งปลูกฝังผู้ที่ได้รับการบรรจุใหม่ ให้มีความรู้ สร้างวินัยการบริหารจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการให้เพียงพอและเหมาะสม มีการสนับสนุนจัดหาอุปกรณ์ในการช่วยจัดการเรียนการสอนต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพ สามารถเชื่อมโยงระบบออนไลน์รองรับการใช้งานให้เพียงพอ กับจำนวนครูผู้สอน โดยขับเคลื่อนผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชนในระดับตำบลทั้ง สี่สิบเอ็ด แห่ง และศูนย์ดิจิทัลในระดับอำเภอ สอง แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ทั้ง แปด อำเภอ รวมถึงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ให้กับนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ ดำเนินการยกเลิกครูเวรอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ชีวิตและความปลอดภัยของครูสำคัญกว่าทรัพย์สิน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแทนการให้ครูอยู่เวร เช่นระบบกล้องวงจรปิดควบคุมจากระยะไกล แอปพลิเคชันที่ตรวจตาและประสานหน่วยงานด้านความปลอดภัยได้ตลอดเวลา รวมถึงการร่วมมือจากเครือข่ายและภาคเอกชนในพื้นที่ช่วยกันเฝ้าระวัง สถานศึกษานำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยลดภาระงานและความซ้ำซ้อน ซึ่งแบ่งออกได้เป็น สอง วิธีหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง. การใช้ระบบสารสนเทศและแอปพลิเคชันมาช่วยจัดการงานต่างๆ ให้ง่ายขึ้น เข้าถึงข้อมูลและทำงานร่วมกันได้จากทุกที่ทุกเวลา ทำให้การทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง. การฝึกอบรมและพัฒนาทักษะเทคโนโลยีดิจิทัลให้บุคลากร ช่วยให้บุคลากรสามารถใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพ แก้ปัญหาการขาดแคลนครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการสำรวจอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่สม่ำเสมอ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนอัตรากำลัง โดยบริหารจัดการภายในองค์กร ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติหน้าที่แทนในส่วนของอัตรากำลังที่ขาดหาย หรือไม่เพียงพอ นโยบายที่ สอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้พัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้แบบไม่เสียค่าใช้จ่าย สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านแพลตฟอร์ม Learning DOLE สถานศึกษาทุกแห่งได้รับอบรมพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล และระบบคลังความรู้เทคโนโลยีดิจิทัล ที เค พี ในการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดระบบการศึกษา Zero Dropout ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบและตามอัธยาศัย กรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้มอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดทุกแห่ง เร่งติดตามช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดระบบการศึกษา ซึ่งในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยะลา มีเด็กและเยาวชนที่หลุดระบบการศึกษาจำนวน สามพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน สำรวจแล้วครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พบตัวตน สองพันสองร้อยสี่สิบสาม คน ไม่พบตัวตน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คน เข้ารับการศึกษาทั้ง สาม รูปแบบของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้แล้ว หนึ่งพันห้า คน
ผลการดำเนินงานตามภารกิจต่อเนื่อง กิจกรรมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ร้อยละของผู้เรียนมีสัดส่วนการเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนและ เอ็น เอ็ด เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงความตั้งใจจริง และความเข้มแข็งในการเรียนรู้ของนักเรียนและผู้สอน นอกจากนี้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในทุกระดับก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในทุกภาคเรียน เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จของการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ที่สำคัญผู้สำเร็จการศึกษาสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอด พัฒนาตนเอง ครอบครัว และสังคม สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเห็นถึงคุณค่าแท้จริงของการเรียนรู้ และตอกย้ำว่าโอกาสทางการศึกษาสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง
จัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ เปิดโอกาสทางการศึกษาให้ทุกคนอย่างเท่าเทียม โดยเฉพาะกลุ่มผู้พิการและผู้ต้องขัง ซึ่งถือเป็นกลุ่มที่ต้องการการดูแลและการสนับสนุนเป็นพิเศษ การจัดการศึกษาในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่เป็นการมอบความรู้ แต่ยังเป็นการคืนศักดิ์ศรี สร้างโอกาสในการพัฒนาตนเอง และเปิดประตูสู่การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในสังคม การเทียบระดับการศึกษาและการสอบเทียบวัดความรู้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์หรือความรู้เทียบเท่า แต่ไม่ได้เรียนตามหลักสูตรปกติ ระบบนี้จึงเป็นเส้นทางสำคัญที่ช่วยให้ทุกคนไม่ถูกจำกัดด้วยข้อกำหนดเวลาเรียน แต่สามารถใช้ความรู้และศักยภาพของตนเองก้าวสู่ความสำเร็จได้อย่างเท่าเทียม กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นอกจากการเรียนตามหลักสูตรแล้ว ยังมีการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างรอบด้าน นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังเน้นการส่งเสริมการรู้หนังสือ เพื่อปูพื้นฐานสำคัญให้ผู้เรียนก้าวสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง สร้างรากฐานความรู้และทักษะที่แข็งแรงสำหรับอนาคต การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างยั่งยืน มุ่งสร้างทักษะและความเชี่ยวชาญให้ผู้เรียน มีการจัดหลักสูตรอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เพื่อตอบสนองความต้องการทักษะอาชีพที่หลากหลาย พร้อมทั้งหลักสูตรวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ที่เน้นการฝึกฝนอย่างจริงจัง เพื่อสร้างความเชี่ยวชาญและต่อยอดสู่การประกอบอาชีพอย่างมั่นคง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ ที่ส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์พรีเมียม สะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่น สร้างรายได้และความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มุ่งเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ช่วยให้ผู้เรียนสามารถปรับตัว และรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในสังคมปัจจุบัน พร้อมเตรียมพร้อมสู่อนาคตอย่างมั่นใจ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มุ่งสร้างพลังการมีส่วนร่วมของผู้เรียนและชุมชน ส่งเสริมให้ชุมชนพัฒนาไปอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน พร้อมสร้างสังคมที่ทุกคนมีส่วนร่วมและรับผิดชอบร่วมกัน กิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งปลูกฝังการดำเนินชีวิตแบบพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ผู้เรียนสามารถจัดการทรัพยากร ใช้ชีวิตอย่างสมดุล และเติบโตอย่างยั่งยืนทั้งตนเอง ครอบครัว และชุมชน การศึกษาตามอัธยาศัย มุ่งเปิดโอกาสการเรียนรู้ให้ทุกคนในทุกพื้นที่ ผ่านห้องสมุดประชาชน บ้านหนังสือชุมชน และห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งความรู้ได้สะดวก ไม่จำกัดเพียงโรงเรียนหรือชั้นเรียน เป็นการสร้างวัฒนธรรมการอ่านและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ประชาชนทุกวัยมีทักษะ ความรู้และความเข้าใจที่จำเป็นต่อการพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคมอย่างยั่งยืน โดยในปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด มีการจัดบริการห้องสมุดเคลื่อนที่ เพื่อขยายโอกาสการเข้าถึงความรู้สู่ประชาชนอย่างทั่วถึง โครงการพัฒนาครูและบุคลากร เพื่อยกระดับศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สามารถจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพครอบคลุมทั้งการออกแบบการสอน การใช้เทคโนโลยี และการพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อให้ตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่อย่างเต็มศักยภาพ มุ่งสร้างครูและบุคลากรที่มีวิสัยทัศน์กว้าง สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง ก้าวสู่ความสำเร็จ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน การศึกษาในเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนใต้ มุ่งสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่ครอบคลุม และเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ ผ่านโครงการและกิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะของชุมชน ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และการพัฒนาสังคม เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ ความสามารถ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ในสถาบันศึกษาปอนอมุ่งส่งเสริมทักษะอาชีพเพื่อสร้างงานที่มั่นคงและยั่งยืน พร้อมกิจกรรม หนึ่งปอนอหนึ่งโครงการพัฒนา ที่ช่วยเสริมศักยภาพของสถาบันและผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังสนับสนุนชมรมจิตอาสาพัฒนาปอนอเพื่อสร้างความร่วมมือ ความสามัคคี และการมีส่วนร่วมของชุมชนทำให้การศึกษาในพื้นที่นี้เป็นทั้งการเรียนรู้และการพัฒนาชุมชนควบคู่กันไป โครงการกีฬาสกร ชายแดนใต้เกมส์ จัดการแข่งขันทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด มุ่งเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ความสามัคคี และพลังใจของเยาวชนในพื้นที่ พร้อมส่งเสริมให้เยาวชนมีทักษะด้านกีฬา และความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่น สร้างสังคมแห่งความร่วมมือ และพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน โครงการฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร มุ่งขับเคลื่อนศูนย์พัฒนาทักษะภาษา ให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียนอย่างเต็มที่ ผ่านค่ายฝึกประสบการณ์ภาษา สาม วัน สอง คืน นอกจากนี้ยังเสริมสร้างวินัย ความรับผิดชอบ และภาวะผู้นำของเยาวชน ผ่านโครงการลูกเสือเยาวชน สกร ชายแดนใต้ พร้อมทั้งพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพและความพร้อมในการปฏิบัติงานในพื้นที่พิเศษอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างทั้งผู้เรียนและผู้สอนให้พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในสังคมยุคใหม่ ผลการดำเนินงานตามจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา นโยบายที่ สอง ด้านการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา ขับเคลื่อนนโยบายด้านการสร้างโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้ภายใต้แนวคิด เรียนทุกที่ รู้ทุกเวลา หรือ anywhere anytime ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีทันสมัย รวมทั้งปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ มาจัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านหลากหลายช่องทางทั้งออนไลน์ ออนไซต์ และออนแอร์ เช่น ห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ห้องเรียนออนไลน์ แอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ รวมทั้งรายการวิทยุและโทรทัศน์เพื่อการศึกษา นอกจากนี้ยังมุ่งสร้างโอกาสให้ทุกช่วงวัยเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม และมีคุณภาพ พร้อมพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล และทักษะแห่งอนาคต หรือ Future Skill เพื่อเตรียมคนรุ่นใหม่ให้พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในโลกยุคดิจิทัลอย่างเต็มที่ นโยบายที่ สาม ด้านการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา มุ่งยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้โดยพัฒนาศูนย์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ STEM for Health ที่เน้นการเสริมสร้างความรู้และกระบวนการคิด พร้อมปลูกฝังเจตคติด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ผู้เรียนสามารถนำความรู้และทักษะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาการประกอบอาชีพ รวมทั้งการดูแลสุขภาพกาย จิต และอารมณ์ควบคู่กันไป เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถปรับตัวและรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นโยบายที่ สี่ ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ภายใต้นโยบายด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา ขับเคลื่อนโครงการ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกกระทรวงศึกษาธิการ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน หรือองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ให้ประชาชนเข้าถึงความรู้และทักษะอย่างทั่วถึง สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ทุกคนมีส่วนร่วมและเติบโตไปด้วยกัน ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา ได้ขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตหลากหลายรูปแบบ ทั้งโครงการการเรียนรู้ผ่านนิทรรศการ โครงการค่ายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม โครงการกิจกรรมการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งโครงการบริการวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา มุ่งสร้างทักษะการคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปัญหาให้ผู้เรียน ผ่านโครงการอบรมเชิงปฏิบัติ นวัตกรรมบอร์ดเกมเพื่อการเรียนรู้ ที่ผสานความสนุกกับการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ รวมทั้งโครงการ สนุกคิด วิทย์สร้างสรรค์ด้วยโครงงานวิทยาศาสตร์ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทดลองและสร้างสรรค์งานวิทย์ด้วยตนเอง และโครงการพัฒนาศักยภาพการแสดงทางวิทยาศาสตร์ หรือ Science Show ที่ช่วยฝึกทักษะการนำเสนอ การสื่อสารและความมั่นใจทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาความสามารถรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการและทักษะชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา มุ่งสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการสร้างความตระหนักรู้เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ผู้เรียนได้รับความรู้และทักษะที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อรักษาและพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างรับผิดชอบ พร้อมสร้างพลังให้ชุมชน มีส่วนร่วมในการสร้างสังคมที่ยั่งยืน
กิจกรรมเหล่านี้ครอบคลุมนักเรียนนักศึกษา ทั้งในระบบและนอกระบบ รวมถึงประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ สาม จังหวัดคือ สตูล สงขลา และยะลา จำนวน หกห หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คน โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งหมดในไตรมาส หนึ่งถึงสี่ จำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย เพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้คือผลการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยะลา ที่มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาเพื่อประชาชนทุกกลุ่มวัย ให้เข้าถึงโอกาสการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ พร้อมสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้พัฒนาตนเอง ครอบครัว และสังคม สร้างอนาคตที่มั่นคง และก้าวสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง
พวกเราชาวสกรประจำจังหวัดยะลาทุกคนจะมุ่งมั่น ตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ในการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างเต็มกำลังความรู้ ความสามารถที่มีอยู่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนยะลา ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีความสุข พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สมดังเจตนารมณ์การทำงานของพวกเราที่ว่า การเรียนรู้และการศึกษา พัฒนาความคิด พัฒนาชีวิต พัฒนาสังคม